สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันนี้แม่เจนจะพาไปสวน ไป ไปเก็บมะขามค่ะ ฟังเสียงแม่ ตอนนี้คือเจ็บคอ รดน้ำต้นไม้ สงสารต้นนี้มากเลยทุกคน เป็นอะไรนะ หนวดฤาษีเขาฤาษีอะไรทุกคน มันมีอยู่ช่วงนึงแม่ไม่ได้ออกไปเก็บทุกอย่างมันกินหมด โอ้ย ตรงนี้ทุกคน ไม่อยากจะอวด แต่ก็อวดนิดนึงเหอะ มันกินได้ไหมคะ กระบองเพชรเหรอ แม่เห็นต่างประเทศนะ แต่ไม่น่าจะทานได้นะทุกคนเนาะ เป็นบางพันธุ์หรือเปล่า ตอนเนี้ยแม่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เดี๋ยวถ้ามัน มัน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันนี้แม่เจนจะพาไปสวน ไป ไปเก็บมะขามค่ะ ฟังเสียงแม่ ตอนนี้คือเจ็บคอ นี่อาหารเช้าของคุณแม่ วันนี้ต้องกินเพราะว่าเราจะไปทำงาน เป็นมัน มันม่วงค่ะ ชุดแม่ <laughs> เหมือนไปออกกำลังกายมากกว่า ไม่เหมือนไปสวนเลย ต้องใส่รองเท้า แล้วใส่กางเกง เสื้อตัวนี้ตั้งแต่แม่ทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ทุกคน เป็นเสื้อเย็นตัวใหญ่ เช้านี้ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ เช้าวันอาทิตย์นะ พรุ่งนี้น่าจะเป็นวัน วันอะไรนะ วันมาฆบูชาเหรอ วันนี้ แล้วพรุ่ง แล้วก็อีกวันหนึ่งเป็น วันหยุดชดเชย แต่ที่โรงเรียนของเด็กๆ เฟมี่กับแพรวาไม่ได้หยุดนะคะ เพราะว่าเขาสอบปิดเทอมประมาณวันที่แปดที่เก้า ที่จริงก็ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เมื่อวานไปทานข้าวบ้านพี่สาวมา กลับมาดึกประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง เฟมี่ไม่ยอมกลับเพราะว่าเล่นการ์ดกับเพื่อนๆสนุก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนมะขามนะ เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้เข้าไปหลาย หลายเดือนตั้งแต่เป็นซึมเศร้าค่ะ ไปครั้งล่าสุดเราไปหาคุณย่าที่เขา เขาเสียแล้ว แล้วเขาก็คนเหนือเขาจะเก็บกระดูกที่เผาไม่หมดอะไปใส่ เขาเรียกแม่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร อันนั้นอะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่สวนนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าเราแข็งแรงคิดว่าเราน่าจะโอเคขึ้นวันนั้น แต่ปรากฏว่า <laughs> ไปเจอกู่ อ่า กู่ ของคุณย่า ซึ่งเรารักมาก ไม่รู้สิ เขา เขาเป็นคนเลี้ยงเรามา เราก็เลยผูกพัน แต่คุณย่าเป็นคนที่พูดไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นสมัยนี้เขาก็เรียกว่าเป็นโรคหูน้ำหนวก ต้อง ต้องมีเสียงแต่ว่าไม่สามารถพูดออกมาเต็มคำได้ วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ กาแฟแม่ก็ไม่ได้เปิดเหมือนเดิม แต่ทุกวันอาทิตย์จะเป็นวันครอบครัวจะหยุด เนี่ยค่ะ สถานการณ์ ถ้าหน้าบ้านเสร็จน่าจะโอเคมากกว่านี้ ป้ายแม่ก็เป็นอย่างนี้อยู่ เดี๋ยวจะเดี๋ยวเรามาต้นรดน้ำต้นไม้รอพ่อ เพราะว่าพ่อไปซื้อขนมกับเฟมี่ <coughs> ทุกคนเป็นยังไงบ้างวันนี้ จะพาไปเก็บมะขาม พาไปสวนลำไยนั่นนะคะ แม่ไม่ได้เข้าไปนานละ ตั้งแต่เป็นซึมเศร้ามานับครั้งได้ ครั้งเดียวในไป อันนี้จะไปอีกครั้งหนึ่งในรอบ รดน้ำต้นไม้ สงสารต้นนี้มากเลยทุกคน อะไรนะ หนวดฤาษีเขาฤาษีอะไรสักอย่าง มันมีอยู่ช่วงหนึ่งแม่ไม่ได้ออกมาข้างนอก คุณพ่อก็รดน้ำอยู่นะ แต่รดแบบผ่านๆเราก็เลยเหมือนไม่ได้น้ำดูแล้วเขาแห้งๆ เหมือนเขาจะตาย แต่ถ้าได้น้ำก็จะเป็นสีเขียว ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เชียงรายเท่าไหร่ไม่รู้ ทุกคนไม่เห็นดอยแล้วเห็นไหม เหมือนหน้าหนาวเลยนะ เหมือนมีหมอก แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ เป็นฝุ่น เป็นควัน ในชั้นบรรยากาศ เป็นแบบนี้ทุกปีค่ะ ภาคเหนือ เชียงใหม่ยิ่งกว่านี้อีกนะน้ำหลุด แต่วันนี้น้ำไม่ค่อยแรง เหมือนกับว่าเขาปิดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ก็อยากลดให้มันแบบชุ่มๆนิดนึงอ๋อทุกคนดูดอกแม่สิ เห็นไหมเนี่ย ไม่โฟกัสนะ สีขาวค่ะ ต้นอะไรสักอย่าง พญานาค พญานาคอะไรนะ เห็นเขาบอกว่าถ้า ถ้าดอกเขาออกอะ บ้านนั้นจะรวยเหรอ <laughs> คิดไปเอง รวยค่ะ รวยความสุข ถึงแม้ ในทุกๆวันจะไม่มีงานเข้าไม่มีเงิน แต่ก็อยากใช้ชีวิตให้ทุกวันมีความหมายแล้วก็มีความสุขไว้อะไรดี ชีวิตแม่ไม่ต้องการอะไรมากแล้วตอนนี้ก็ผ่านการเป็นกันตายมาแล้ว อยากใช้ชีวิตให้มีความสุข เลิกสนใจ คนอื่นมากมาย บางคนไปทำงานพูดดีกับคนที่ทำงาน ไปทำงานพูดดีกับเพื่อนกับองค์กรแต่กลับมาบ้าน กับ ละเลยความรู้สึกของคนในท่านในบ้านแล้วถึงพูดไม่เพราะพูดไม่ดี พวกนี้เป็นแผลนะคะ แผลในที่นี้ของแม่หมายถึงว่า ใช่จริงอยู่ ยิ่งสนิทกันก็ยิ่งให้เกียรติ ยิ่งสนิทหรือว่ายิ่ง เป็นครอบครัวเดียวกัน เมื่อกี้คลิปมันตัดไปก่อนนะทุกคน คือแม่จะพูดว่ายิ่ง ยิ่งคนกันเอง ยิ่งเป็นคนในครอบครัว ยิ่งเป็นคนที่เรารัก คำพูดแต่ละคำที่พูดออกมาต้องยิ่งสนิทเท่าไหร่ก็ยิ่ง ให้เกียรติเขามากเท่านั้น เพราะว่า บางคนพูดดีนอกบ้านอะพูดจาดีมาก แต่คนกับแต่กับคนในบ้านอะ พูดจา เหมือนทำร้ายจิตใจเขาบ่อยๆซ้ำๆนะ มันจะเป็นเหมือนการสะสมนะคะทุกคน แม่แม่แม่พูดในฐานะที่แม่เคย ประสบปัญหาพวกนี้มาก่อนเจอคำพูด ตอนแรกเราก็ไม่คิดไม่สนใจ แต่ว่ามันก็คนเรามีความรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ คำพูดคน แค่คำพูดเดียวเหมือนปืนลั่นไกล แล้ว แม้แต่เสียงปืนนั้น ไปทางอื่นแล้วอะ เสียงปืนนั้นสงบลงแล้ว เขม่าวควันปืนไม่มีแล้ว แต่คนฟังอะ คือมันอยู่ในใจเขา เหมือนเป็นแผลอะทุกคน ทุกวันนี้แม่เลยพยายาม เวลาพูดก็ต้องพูดเหมือน ให้เกียรติคนอื่นเนาะ รักษาน้ำใจกันไว้ อันไหนที่เราหนีได้หลีกเลี่ยงได้ไม่อยากปะทะเราก็หนี เพราะ เพราะว่าอะไร ทะเลาะไปก็ไม่ได้มีเหตุผล ที่จะทำให้ใครชนะ มีแต่ตัวเองนี่แหละจะเก็บไปคิด แต่เขาไม่คิดหรอก คนพูดนะเขาไม่คิด แต่เราคนฟัง ฟังแล้วเก็บมาคิด แม่ถึงเป็นซึมเศร้าไง เพราะแม่เก็บทุกอย่างมาคิดหมด โอ๊ย ตรงนี้ทุกคน ไม่อยากจะอวด แต่ก็อวดนิดนึงเหอะ มันกินได้ไหมคะ กระบองเพชรเหรอ แม่เห็นต่างประเทศนะ แต่ไม่น่าจะทานได้นะทุกคนนะ เป็นบางพันธุ์หรือเปล่า ตอนเนี้ยแม่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เดี๋ยวถ้ามัน มัน มันผลิออกมาเป็นเมล็ดหรือว่าเป็น อันนี้มัน ส่วนมากมันจะออกแบบนี้ไง น้องหน่อมันออกอ่ะนะ ไม่ชอบ ไม่ชอบต้นไม้ นี่ นี่ นี่ก็ออกดอกแล้วทุกคน นี่ จากที่จะตายจะตายทุกคนดูสิ แม่ก็เอามาฝากไว้แถวนี้ รดน้ำ เพราะพวกนี้เขาไม่ต้องการน้ำมาก โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนค่ะ ข้างบ้าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไม้ไม้ กระไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ